คนที่เขาเดินกันคล่องๆเขาแข็งแรงมากนะ คนแข็งแรงก็ไปก่อน คนอ่อนแอก็เดินตาม <laughs> โอ้
ค่อยวิ่งเอา
วิ่งไหวเหรอ อ้าวเห็นไหมล่ะ เดี๋ยว
มันก็หยุดแล้ว
มันก็นี่มันก็น่าจะหยุดแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้ทางโน้นลมก็จะพัดมาทางนี้
นั่นแหละเริ่มนั่นแล้วล่ะ
เริ่มท้องฟ้าเริ่มจะสว่างแล้ว อ่า ฮะ พอแล้วเหรอ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เสียงมีคำสั่งมาบอกว่าให้เก็บกล้องแล้วเพราะว่าฝนตกแล้ว ที่จริงแล้วเราก็ตกก็ตก
เกี่ยวกับเราเลยนะ
ไม่เกี่ยวกับเรา แต่คนเขากลัว กลัวไม่มีเพื่อนกลับบ้านละตี <laughs> เป็นห่วง
เขาห่วงกล้อง
<laughs> แทนที่จะห่วงคนไม่ห่วง ห่วงกล้องท่านี่ โอเค ได้ใช้ได้เลยชัดเจน เอาลงทำไมล่ะ เห็นไฟประภาคารแล้วก็เห็นแล้วไง ปรากฏว่าส่องไฟประภาคารตั้งนานคุยไปตั้งนาน ปรากฏ อ้าวทำไมต้องปิดล่ะ โอ้ โห ไม่ต้องกลัวมาก็โตโต้ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัว ถูก เพิ่งอุตส่าห์ตั้งกล้องได้ แล้วดันจะบอกว่า ปิดปิดโอ้โห
ฟ้า
กลัวทำไมฟ้า ฟ้ามันอยู่ตั้งไกล
โอเค
โอเค อุตส่าห์ตั้งกล้องส่องประภาคารเพราะไฟมันเปิดแล้ว ปรากฏพูดไปตั้งนานอ้าวไม่ได้เปิดถ่ายจบ
มันจะรุนแรงยังไม่ตก
ตื่นเต้นดีนะตื่นเต้นดีนะ
อ่า
ยังไม่ฝนตก
<laughs>
แม่กันใหญ่นะคะเรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้ว
อ้าว
นี่คือหาดทรายซึ่งคน
อ้าว
ลุงถ่ายหมุนไปข้างหน้าไหม
ฮะ
ถ่ายข้างหน้าไหมไม่ถ่ายไปกล้องข้างหน้ากล้องหน้ากล้องหลังกล้องหลัง
อ้าว
กล้องหลัง
อ้าว
หมุนได้ไหมกล้องหลัง
ไม่หมุนนะสิ
อีกทีนะฮะ แสดงว่าต้องปิดแล้วเปิดใหม่ครับ